สวัสดีสวัสดีพมพีมน่นงยินดีตอนรับข้าสู่รซองปนีสาวลาวเนาะมน,นีนองปนีกะสิพาอันตอนแรงมาเนาะพมพิโนงจากก็เฮากินแกงนอ่อไม้แลวแลลวเฮาก็สิพาลงไปหวานก้าเนาะพมพีมน่นงหวานหวานตาใหม่เนาะพราว่ากายางบุพอนาเนาะพมพี่นงก้าก้ายัางบุพอนาฮนะหวานนะถึงเนาะเป็นก้าพุงบริสหวรรแบบพุงพมพีมน่นงจากที่เฮามีน,น้ำแล้วกะสิหวานแบบพุงเนาะ ตอนนี้ไอ้เพผนก็นยังไทยอยู่เขากะถ่ายเทียงเนาะเพราะว่าถ้าเพุ่นไทยแล้วคาดแล้วเขาสั่งลงไปหวานเน้อพผัวพี <c oughs> ่น้องและก็เขาก็สิาพาไปบึง่งอันต้นหวานเลยน้องผัวพี่น้องตอนนี้ไอ้เพผนยังไทยอยู่เน้องกะกดไปบึ่งคลิปกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเผมเป็นกำลังใจให้น้องปนีเฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปในเด้อที่สำคัญก็อย่าลืมลลกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อผ่านคลิปให,ไปไหม่ๆจะส่งปนีสไตล์เรา เจ้วากะสิพาคนไปบึงอันตอนวันก้าเลยเนาะพี่น้องเอากะสิพาไปเบึงไปซุ่มกันเลยเนาะพี่น้องกอนนี้ก็ลงมาหอดไหายนาเลยไอย้แบบกระคาดแล้วไทยแล้วแล้วเนาะอันนี้เขานาะงปะนี้เอาลงมาเอาปุกูกปวานหายน,น้อยๆอเองเลยเกิดแกัเก็บหนาออกเนาะ เราก็สีหวานกาน้ำหอมพี่น้องมือนีหนิจะได้ไทยอีกไหนี้เนาะพี่น้องหวานปลาปีก็มีแต่ไหนี้ก็ไหนี้แหละก็ไหนี้น้ำหนี่นึ <c oughs> ยันได้แต่ไหเดียวแหละไม่ไงาาตัดหัวตัดให่ตหวานผงเนาะมือนีิ คลิปแกแล้วไม้กระลบซ้ำเผยน้องว่าได้อาลุงโทรศัพท์จะเป็นอย่างโทรศัพท์มไม่ตายเลยอยู่ๆมันก็ะลบงงคือกันคือพีบ้านี่โทรศัพท์กับเผยน้องเอ้ยอเลอเสียอยู่พ่อมาพ่อกระทาเบิ่งนี่แหละหวานไปเรื่อยๆพ่อมาพ่อกะเอาไม่รอด เขาแรงเขาไม่ใญ ein en. ่เอฟเขาปุกแล้วเขาจะเบิ่งตะวนเลยนองฟูรีน้องเล่งตะวดกตานาะพ่อรีน้องป่านาปุกเราไปแห่งระวันปุยใช่ไหมปุยห้องห้องหน้าก เอาก็ยังค่ะอันยายเอาน้ำมาน้อาไปน้องเอาต่ยายเอากระจาดมาอีกอันหนึ่ง แล้วก <łość> ็แค่บหอบเลยอนาะแค่แบบหอบและหอบหบ่าแล้ว

พื้นที่จัดเก็บป้าหนาวคนไข้สำหรับยืนยันได้ขืนหาประกันเกิดไปไฮเบิร์กหนึ่งออกซิถันบารบีบาเ์ขืนยากขึ้นแตว่านกาบดามหมน้าาหมูมีน้ำน้ามโน้องปนีคร่ะมีน้ำเลยน้องดามก่อนหมูแต่หัวปีกะคือเก่าโมเล่ แล้วเพระทันหมูเก่าแล้วกำลังมูอ <N> ีกชขั <going. S 2> <I> ้มไ <I> ่เนาะไปแน่นากระแห่งๆนี่นาบริมีน้ำหนาเป็นนาโนนบ่ิเวณหนาถามบ่ิเวณหนามีน้ำไปเนาะก็ว่านี่เขาก้าผกเนาะมัน บริทภมรว่าแม่บริทภมว่าใจตาใหญ่ไงขากล้องก็ล่มไปฉลังแง ไปเริ่มบูรีตั้งตั้งบไไูรีชื่อในห้านดิตานละ้มีอยังดีเบิร์ตเขาผุดมาเลยค่ะคือเพียงเลยบรรยากาศประ,าะมาณซอยซองมึงเรูน้อง ตรงมุมสางมุมแหละซี่จแดดคลิปน้องไม้เลือใจพอน้องบริอาบลงให้เบิ่งซำกินแกนงไมบ้บักเก็บแซ่บเนต้นตลายอีกแพดหลบกะตะหุ่นปรังท์ปาคือเบียงในี่พ่อพม่เราเหเห็ดไปเห็ดมาเรื่พืพ้นที่ไม่เพียงพอว่ะจังวออเขียง หลบเบิร์ดทูบเนือ้อซองอันยังโบได้ไม่ชอบกูขีก่กระทูดเอาอีกนะแม่ยังมันนะยังข้าวหนึบไห่ก็พอดีพิแพงเน,นาะไห่นาก็เลยน้อยไอ้บุกกระไทยนาะไทยแม่น้าตะก้าแม่นะะตะก้า แล้วืองเลิศเอยขาเข่าตัวมันใ่า่ยันมันข้าดเห็กก็เลยเห็นว่าตุ๊ตัวหนึ่งมองหน้าเข่าบ่ขอาคุณประตูน้ำหนำให้บริดับนานนเลยเลย่อน้อาเอ้ยเด็บแปดทุ่แม่ดำก้อนหมูจิ้ม่อแม่ หน้าลูกหน้าห no? hey, ้อกเลยเพราะได้ดำเพนเลยตบโต๊ลงมากระขัไได้ดำผมมีนาหลหูแล้วเพื่จีได้ดำละหมูเป็หมูสีแล้วพดคนน้องเอ้ยหมูนาโนนกัคือกันนี่เลย อีกเตลียนไปกะบ่มีคือกันเขาก็มีแต่รูปอีกคูเน้องเลยกะบ่มีหน้ารูปกะบ่มีหน้าเหมือนคือกันแหละกเขากันหน้าทางถุงทางตาปั๊บปั๊บอีสาเพื่อน้องเอ้ยยามนาก็มีย่างแรงก็มีทางน้องไปนี่ไปสู่อีกคู่พนังกะเพี่น้องเอ้ยทางไปสูอีกคู่ย่ามแรงกะบ้าเต้าน้ำนี่ยามนากะจนท่วมเขาจนบ่เห็นน้ำเพื่อนพี่น้องเอ้ย หน้าเขาเป็นคลองเป็นอันนาคามคลองน้ำหน้าหน้า,น,านอกวันนี้เผ็เห็ดตามอันตีรีสนเงาเลยจิตกองเสือกวาได้เนาะหน้าบริม,นมนีน้ำตีน้ำห่วยของเขาพีจะน้าห่วย,น,น,น,ยน้าหองน้าไหนาเองธราารมชาตินี่แหละ อย่างเห็ดนาเออสองปีหบ่ได้ดอกเฮโน้องนาแรงกับนาปีหบ่ได้กระหิดนาแซงกระทางน้ำถุงคือนาถุงเนาะนาที่น้ำพอที่แหนคอเนาะเห็ดนากับ่านี้แล้วเลยเฮโน่แต่มันมีคนจ้างกับดันขอาวปนาคนี่แหละ เขาบริจ้างเขาแต่ยังไม่อยากเครืองชั้นของบริจ้างเาเองที่น้องเอ้ยเงนผู้ใหญ่จะดีสิหายกับจ้างก็ได่เครื่องนึ่งหาอะไรกาหาอยก้าเขาก็ดำแดดหนๆแ็นแฉโนตลกมากระบอกเป็นแล้วน้ารูปผมแฉโนเพอมันหอมมานะ เพียงก็อยู่กับได้ไกลกันเนาะอยู่ใกล้กันแต่หน้าลูกก็คุณแม่คุณไกลห่างลงไปบางทีก็ดำเหมยขึ้นมาบ่ได้ไกลย้ายและวหาการกินลงไปหายแต่ละปีเบิร์ดแล้วหอนเบิร์ดทะเลแล้วทะเลนองทะเลเป็นทียมห้อยไปเลย เรากะปัดถุมแล้วพอไปนอนมันทุมพออันเหาโทรก้เขามาทุมเลยเนาะทุมแล้วเนุกแม่บิรกับพี่กอกชุกาะซาอยู่ที่้องที่นอนเนุกก็ะมากก็จะได้หนุกนี่ ลกหน่อยลงหน่อยลงมากินหผื่อหน่อยลูกมาได้กาตอดกินตอดกินได้ได้มากระบอกชะมือแม่ แต่กะตดกว่าตลอดปีฮะสเก็สอบคนพี่น้องเลยปีนี้แบบมันมันสุ่มแน่นอ่ะแม่ปีกายนี่แห้งแห้งแล้วก็เลยเอาอันนะก้ะหามดำแห้งแห้งแม่แมก้าตีดำแล้วฮะต้อนน้องกะนีลูกฮะแห้งแห้งนะคะก้อนกุ้งอันนี้มันสนุ่มแน่นเรากับโปได้ปุกโปรได้พมพีโน้องปรได้เอาสอบเต็งโปได้นาะ สำหรับคลิปนี้กะน้องวันนี้กะมาพาทุกคนมาบึงการหวานกะเสียน้องพรมพี่น้องบ้าลิปกินแกงน้อยเหรอโอ้ยยังให้พ่อแม่พี่น้องบึงเด้อโบเห็นซ้ำหลบไปซ้ำโถยบริลบพ่อพี่น้องเลยนอกวันนี้บริเป็นบ้าที่ลบอันมันตายโทรศัพท์บดีพ่อพี่น้องเลยจ้าบ้ได้มือหนักก็ยังกล้องหมอกกล้องมัวจะขนเป็นเพียง ตอกวันนี้เราเหมือนก็ย่าซ้ำๆอ่นนะนะมีเงินแต่งซื้อใหม่เผยน้องเลยแตไหนกับพื้นที่ไม่ว่างค่ะเจ้าพนักานอย่างโวนอ้องว้าน้อกวันนี้หลบเบิร์ดถูกห,หอยที่เฮาแบบอัพมียังเลยถ่ายก็ได้หลบเบิร์ดบ้ได้คือหมู่บ้ได้เต็มคือหมู่หมู่เราเป็นพันเป็นร้อยถูกไะะก็บ้าได้เต็มได้เป็นนอกวันนี้พื้นที่ไม่แบบือพอค่ะ ็เพดว่าเพียงตลบเวอรแลวซองชปูกก็ไมาได้คือเก้าจะคนเป็นเพียงเหนื่อยใจเราคือกันไอ้ผือกไทนะเนาะไทยให้นะบอกให้ยังบด้หว่านดอกให้นะคะมือหนามื่อคือเหแล้วเนาะพง้น้องให้นะคะบด้หว่านเนาะเผยน้องมือหนามื้อือเห็นเลยเนาะนอกวันนี้กับชิปปิ้ขีปสนนี่นอกเผน้องข้าพรวงเงินเน้องมาหวานกาชิเนะ ันารหว่านก้าพงเด้อมเมื่อพี่น้องพี่น้องสำหรับคลิปนี้นอกวันนี้กับโบมียังลายกระพราพเมน้องมะบึงการหว่านก้าของเฮาสื่อน้องพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับโบมียังลายนอกวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่ไหนแก่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดติดกันเลยใจให้น้องกว่านี้เห็ดลิปใหม่ต่อไปนเด้อที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนโทรขาดขีดใหม่ๆจะกสองกว่านี้สาวลาวสบายดี